รู้ไหมว่าทำไมที่ประตูใหญ่โรงเรียน ถึงมีรูปปั้นเจ็ดประหลาดยุคแรกของสือไลเคอร์ยืนตระหง่านอยู่ตลอด
เพราะว่าเป็นสัตว์ประหลาดอัจฉริยะหายากที่ถูกเลือก7 คนในยุคแรกที่ก่อตั้งโรงเรียน
และยังไงอีก
เพราะว่าเป็นตัวแทนของสื่อไลเคอร์เข้าร่วมการแข่งขันยอดฝีมือของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทำให้โรงเรียนโด่งดังกลายเป็นอันดับหนึ่งในดินแดนจากที่ไม่มีใครรู้จัก
ใช้ได้ เพราะงั้น นักเรียนที่ได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนที่5 ปีจะมีครั้ง ได้รับการเรียกว่า เจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์
ไม่ใช่การแข่งขันยอดฝีมือเหรอทำไมเป็นแข่งขันประลองวิญญาณ
คิดว่าน่าจะเพราะมีอาวุธวิญญาณ
เจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์รุ่นนี้ก็เป็นคนเก่งอย่างน่าอัศจรรย์นะ บาเซลเถาไต้เหยาเหิงเฉินจื่อเฟิงหลิงลั่วเฉินซีซีเหยาเฮาเสวียกงหยางม่อ ทุกคนล้วนเป็นบุคคลที่มีชื่อในโรงเรียนได้ยินว่าหนึ่งในนี้เป็นตัวสำรองลงสนามสร้างผลงานในการแข่งประลองวิญญาณครั้งก่อนด้วยนะเมื่อไหร่เนาะเขาจะได้เป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ล่ะ
เป็นตอนนี้แหละ เพราะการแข่งขันคัดเลือกครั้งนี้จัดขึ้นมาเพื่อคัดเลือกกลุ่มสำรองให้เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์
กลุ่มสำรองเหรอหรือจะเป็น
ใช่ สมาชิกสำรองนั่นแหละ
ถ้าเราได้เป็นตัวแทนของสื่อไหลเคอร์ไปออกรบเหมือนกับพวกเขาจะเป็นเกียรติสูงสุดที่เราจะได้รับอย่างไม่ต้องสงสัย
ใครก็คงคิดไม่ถึงว่าการสอบรอบนี้จะเป็นการตัดสินในเรื่องใหญ่
การแข่งขันประลองวิญญาณระดับสูงทั่วแดนครั้งนี้มีเวลาเหลืออีก1 เดือน
การแข่งขันประลองวิญญาณของวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดน
ผู้อาวุโสเสวียนจะพาเราไปฝึกร่วมเจ็ดประหลาดที่เข้าแข่งขันด้วยนะ
ไม่รู้ว่าผู้อาวุโสเสวียนให้หัวหน้ากับหวังตงอยู่ต่อทำไม
ฝีมือของพวกเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจแต่ถึงสวรรค์วิถีจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่หากคู่ต่อสู้หลบได้ทันทีทักษะภาษาที่ต้องใช้พลังมหาศาลก็จะไร้ประโยชน์ ข้าอยากรู้ว่าเจ้าแน่ใจได้ยังไงว่าจะปล่อยพลังตอนไหน
ความจริงไม่มีอะไรข้าจะให้ท่านสัมผัสดูท่านจะทราบเอง
จอมพลวิญญาจารย์โดยกำเนิด ทักษะนี้เจ้าได้มาจากวงแหวนวิญญาณ10 ปี เป็นไปไม่ได้
ผู้อาวุโสเสวียน
ทักษะนี้อย่างไรต้องเป็นวงแหวนหมื่นปีถึงจะให้ได้
ฮะ
แต่วงแหวนแรกจะมีอายุหมื่นปีได้ยังไง
อ๋อ อ๋อ ฮะ
แย่แล้วข้าสัมผัสได้ถึงไอสังขาร
หุยเฮา ผู้อาวุโสเสวียน
หรือเจ้าดูนี่เป็นร่างอวตารของสัตว์วิญญาณ เนตรวิญญาณทักษะที่หนึ่งของเจ้าทำให้มีผลในการช่วยเหลือและโจมตีไปพร้อมกันได้ มีเพียงวงแหวนแสนปีเท่านั้นที่จะให้ทักษะสองอย่างนี้ได้ หรือเจ้าหนูนี่จะเป็นร่างอวตารของสัตว์วิญญาณแสนปี
ผู้อาวุโสเสวียน
ผู้อาวุโสเสวียนข้าเป็นศิษย์สำนักถัง เนตรปีศาจสีม่วงกับเนตรวิญญาณผสานกันทำให้เกิดทักษะที่คล้ายกับโจมตีดวงจิต
ทักษะวิญญาณแปรผัน
ผู้อาวุโสเสวียน
วงแหวน10 ปีของเจ้าอัศจรรย์นัก เมื่อกี้ข้าทดสอบขีดจำกัดอยู่แล้ว ความแข็งแกร่งไปไกลกว่าวงแหวน10 ปีหรือพันปีอีก แต่สีของวงแหวนปลอมแปลงไม่ได้